ใครมองหารถกระบะใช้ช่วงนี้แล้วสามารถฟรีดาวน์ได้ง่ายๆแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะพี่ๆหาจัดมาเลยกับวันนี้ค่ะมาสำหรับลูกค้านะคะที่เป็นสาวก Isuzu ต้องรีบจัดเลย2คันนี้4ประตูยกสูงทั้งคู่อีก1คันนะคะ 3.0 ตัว M คันสีดำๆนั้นคือ 1.9 ตัว X Series ค่ะสำหรับใครที่ชอบ2สเปคนี้ต้องดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยทั้ง2คันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะบัตรประชาชนเพียง1ใบสามารถรับรถกลับบ้านภายใน1วันได้เลยใครสนใจดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยต่างจังหวัดซื้อได้ง่ายๆแถมออกได้ทุกอาชีพไม่มีปัญหาเรื่องเครดิตบูโรเจอกันในคลิปเต็มได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วกระบะมือสองเพชรยนต์ค่ะ วันนี้เจอรถสวยนะคะ มาให้เลือกเลย2คันสำหรับสีขาวกับสีดำใครชอบสีไหนเล็งไว้นะคะ ทั้ง2คันใน4ประตูดังทั้งคู่เลยนะคะ เริ่มต้นนะ เดี๋ยวอิ๋วจะพาดูทั้ง2คันเลยนะคะ ใครมองหารถกระบะไว้ใช้งานสภาพดีๆ โครงสร้างเดิมๆต้องรีบจัดเลย ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ติดต่อหาเซลล์อิ๋วมาเลยเรียนเชิญนะคะ บริษัทตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครพี่ไม่ต้องห่วงรถที่นี่มีมากกว่า 400 คัน รีบทักรีบจับรีบจองกันเข้ามากระบะของเรานะมาไวและไปไวด้วยนะคะ เริ่มต้นจากคันแรกกันเลยดีกว่าพี่ๆค่ะเรามาดูคันนี้เพิ่งเข้ามาไม่กี่วันเองนะกับตัว X Series 1.9 คันนี้เห็นไหมสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ารถที่เรารับเข้ามาเพื่อที่ส่งต่อให้พี่ๆ FC ของเราจะสวยขนาดไหนเรามาดูสเปคกันก่อนดีกว่าคันนี้นะ 1.9 นะเป็นเครื่อง 1.9 นะคะแล้วก็ใช้งานก็น้อยด้วยราคาดีๆเพียง 699,000 บาทเท่านั้นได้รถปี 2022 นะคะ ใช้งานหลักหมื่นนะบอกเลยคันนี้ใช้งานหลักหมื่นแล้วก็ ไมล์เนี่ยไม่มีการกรอมาแน่นอนนะคะมายังไงเราให้ไปอย่างนั้นเรามาดูเริ่มต้นนะคะความสวยความเดิมความแท้ของเขากันมากดีกว่าคันนี้หล่อมากนะซื้อออกไปไม่ได้ทำอะไรและบอกเลยสวยมากๆเลยเครื่องยนต์นะแท้แน่นอนเดิม 100% ไม่มีแบบว่าตัดแต่งไม่มีตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเริ่มต้นจากตัวไฟหน้ากันบ้างดีกว่าพี่ๆนี่เห็นไหม ไฟตาดูโฉบเฉี่ยวแบบนี้ต้องรีบจัดเลยนะคะนี่คือนะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น signature นะคะของตัว Isuzu เลยเห็นไหม ดูไฟนี่ทราบเลยนะคะว่าเป็นของแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนแล้วสเปคอะไรนะคะ ดูเส้นสายตัว daytime ของเขาใสเนียนกริบนะคะ แล้วหลอดเห็นไหมใบบีมมาให้แล้วเรียบร้อยรุ่นนี้นะคะคราบเหลืองคราบไอ้น้ำไม่ให้เห็นใดๆทั้งสิ้น บอกเลยคันนี้ไม่ได้เก็บงานไม่ได้อะไรเยอะเลย เอามานะแทบจะแบบตั้งขายได้เลยคันนี้นะ แล้วก็สติกเกอร์นะ ไม่มีหลุดไม่มีลอกใช้งานน้อยจริงๆ ใช้งานเพียงแค่30,000 โลนะคันนี้นะ ถ้าดูสเปคไม่ผิดเดี๋ยวจะตอกย้ำให้อีกที เดี๋ยวเช็ครายละเอียดให้อีกทีนะ แต่บอกเลยใช้งานน้อยสุดๆไปเลย ด้านหน้านะคะเห็นไหม รอยขีดรอยข่วนแทบจะไม่เห็นโดยปกติรถสีดำนะใช้งานโอ้โหสักนิดสักหน่อยก็เป็นรอยขีดรอยข่วนแล้วนี่เห็นไหมรอยลักยิ้มไม่ได้มีให้เห็นใดๆทั้งสิ้นเลย แล้วก็เหลี่ยมสีคมนะชัดมากๆนะคะ ซ้ายขวาตัวไฟเห็นไหม แล้วก็กระจังหน้าไม่แตกไม่หักค่ะป้ายทะเบียนนะคะ5642นะคะ สวยมากๆเลยไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวมีมาให้ครบๆเลยคันนี้ เพราะฉะนั้นใครสนใจอย่าลืมทักแชท add ไลน์ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลย มาด้านข้างกันสักหน่อย ในส่วนของรอยต่อระหว่างกันชนและตัวซุ้มล้อค่ะ เหลี่ยมสีคมนะอย่างชัดนะยางบวกแม็กนี่เห็นไหมใหม่มากๆตัวแม็กค่ะ ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยใดทั้งสิ้น และตัวยางได้ยาง Bridgestone ด้วยโช้คเดิมโช้คแท้แน่นอน 100% เกียร์แท้เกียร์เดิมนะคะ รถใหม่ขนาดนี้บอกเลยนะคะ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนนอกจากคำว่าแบบใครได้ไปเนี่ยคุ้มมาก ราคาหั่นลงมาจากป้ายแดงประมาณ 3-4 แสนบาท เพราะฉะนั้นใครสนใจรีบทักเข้ามาได้เลยคันนี้ ระบบทุกอย่างนะเป็นระบบแบบระบบไฟฟ้าให้หมดแล้ว แล้วก็นะคะในส่วนของบันไดข้างไม่บอบไม่เบี้ยวไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีหนักมาแน่นอนคันนี้กุญแจได้เป็นแบบ smart keyless ค่ะ แล้วก็นะคะในส่วนของตัวกระจกค่ะ บานแท้ของ Isuzu เลยนะคะ มีระบบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวนี้ central lock ให้แล้วเรียบร้อยคือทุกอย่างอ่ะแบบไฟฟ้ามาแล้ว คันนี้คือคันตัวแต่งของIsuzu ไม่ใช่ลูกค้านำไปแต่งเองนะ แต่งมาจากโรงงานค่ะ เป็นรุ่นของเขาเลยรุ่น X Series พี่ขา แล้วดูสภาพภายในสิสวยมาก หัวนงหัวน็อตอะไรไม่ขยับเลย แล้วก็ใหม่สุดๆ นี่กลิ่นใหม่ยังอยู่อยู่เลยนะพวงมาลัยเห็นไหมหุ้มหนังเดินด้ายสีแดงนี่คือสเปคแบบ พวงมาลัยก็multifunction เดี๋ยวอยู่ขอ recheck นะคะใช้งานเพียง 37,000 กิโลเมตรจริงๆด้วยคันนี้นะคะแล้วได้รถปี 2022 ด้วย นี่warranty ศูนย์นะยังมีอยู่เลยนะคันนี้หน้าจอนะคะ 9 นิ้ว touch screen กล้องมองหลังเกียร์ออโต้นะคะ ระบบทุกอย่างมีมาให้ครบแล้วหนังแบบยังตึงๆอยู่เลยค่ะ ไม่บอบไม่ช้ำด้านบนนะคะ ไม่มีรอยช้ำนะคะ ไม่มีรอยเจิมใดๆทั้งสิ้น คันนี้คุมโทนสีดำทั้งคัน เดินด้ายสีแดงบอกเลยสวยเรียบหรูนะคะ ทุกอย่างเนี่ยว้าวมาก คันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นเครื่องดีเซลค่ะ ใช้งานแบบประหยัดประหยัดเลยดูด้านหลังนี่ โอ้โหสวยสุดนะคันนี้สวยจึ้งนะคะใครได้ไปนะบอกเลยแถมยังฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นในเรทแค่ประมาณ 11,000 เท่านั้นเองนะคะผ่อนยาวๆออกไปสักนิดนึงผ่อนแค่10,000 เดียวนะลองดู ใครสนใจนะอย่าลืมทักแชท add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะเจอคลิปตอนไหนติดต่อได้ตอนนั้นได้ตลอดเลยนะคะไม่ต้องเกรงอกเกรงใจนะคะติดต่อสอบถามได้เลยออกได้ทุกอาชีพค่ะเอกสารนะคะในเรื่องของรายได้นะคะมีชัดเจนพี่รีบทักรีบจับรีบจองดูด้านหลังไฟยังใสเนียนกริบอยู่เลยนะคะกล้องมองหลังถอยหลังมีให้มาครบแล้วทุกอย่างโลโก้ตัวหนังสือนะคะตัวอักษรมีมาให้ครบให้เต็มแล้วเพราะฉะนั้นใครสนใจอย่าลืมทักแชท add ไลน์มาเรามาดูอีกหนึ่งคันนะคะกับตัว Isuzu ตัว M คันนี้เครื่อง 3.0 นะตัว M นะคะคันนี้ปี 2021 นะคะลองทักแชทเข้ามาดู add ไลน์เข้ามาดูนะคะคันนี้ก็บอกเลยนะสวยมากนะคะเป็นสีขาวมุกนะเรามาเริ่มดูขอโทษทีนะเดี๋ยวอ้อมมาข้างหลังนะคะพี่ๆนะคะมาเรามาดูด้านหน้ากันก่อนค่ะเป็นยังไงบ้าง สวยจึ้งเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะดูเทียบกันเลยนะคะตัวไฟนะคะเหมือนกันเลยด้านหน้านะคะเพียงแต่ว่าตัว M เนี่ยแผงกระจังหน้าเห็นไหมคะคนละแบบกับ X Series เห็นไหมคะ อันนี้เป็นรุ่นเฉพาะอันนี้คือตัวท็อปนะคะของปี 2021 สีขาวมุกนะคะสภาพใสเนียนกริบเครื่องเดิมแท้แน่นอน 100% นะคะลองทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดดูพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำของเราไม่รับอยู่แล้วเล่มชำรุดสูญหายนะคะหรือไฟไหม้อันนี้เราไม่รับอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใครชอบรถสวยๆนะรถเกรด A ต้องนึกถึงเพชรยนต์แล้วใครอยากให้ดันเคสเก่งๆนะแล้วก็นะคะไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนลองดูถ้าไม่มีปัญหาเครดิตแบล็คลิสต์บูโร ลองติดต่อหาเซลล์อิ๋วดูค่ะมาตัว M นะสเปคเดียวกันเพียงแต่คันนี้นะคะเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นเครื่อง 3.0 นะ คันนี้เป็นเครื่อง 3.0 นะคะ สวยไหมคะ สวยมากนะคะแล้วได้ปี 2021 ไมล์เพียง 59,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะราคา 699 เท่ากันอยู่ที่ว่าใครจะชอบรุ่นไหนใครจะชอบสเปคไหนคันนี้หน้าจอค่ะหน้าจอเท่ากันเลยนะคะ หน้าจอ 10 นิ้วหน้าจอ 10 นิ้วแล้วก็นะทุกอย่างออโต้หมดเลยคันนี้นะคะคันนี้คือตัวท็อปแล้วหุ้มหนังเดินด้ายสีขาวพวงมาลัย multifunction จ้ะนะคะระบบมีนะคะ start stop ให้แล้วเรียบร้อยกันลื่นกันไถลมีมาให้ครบเกียร์ออโต้เหมือนกันเบาะหนังนะคะตึงแน่นอนคันนี้ 100% ไม่ฉีกไม่ขาดใช้งานเพียงแค่ 50,000 กิโลนะคะใครสนใจอย่าลืมทักแชท add ไลน์เข้ามาเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะสวยเหมือนกันนะคะด้านผู้โดยสารนี่บอกเลยไม่แคบนะคะกระเป๋าจิงโจ้ยังตึงๆแอร์นะคะแอร์หลังแยกมีมาให้แล้วครบเลยทุกอย่างเพราะฉะนั้นใครนะคะที่ชอบรถ Isuzu แล้วชอบ4ประตูหาเกียร์ออโต้อยู่ใหม่ทั้งคู่นะอันนึงปี 21 อันนึงปี 22 นะคะราคาเท่ากันอันนึงเป็นสเปคตัว M ค่ะได้เครื่องยนต์ 3,000 อีกคันนึงนะคะเป็น X Series ค่ะปี 22 ได้เครื่อง 1.9 ใครชอบรุ่นไหนสเปคไหนก็ลองทักลองถาม ลองเลือกกันเข้ามาดูค่ะนะคะ อย่าลืมทักแชท add ไลน์เข้ามาสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบนะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงนะ มีเจ้าหน้าที่บริการถึงหน้าบ้านรถสไลด์ก็มีไปหาให้ถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือน อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามนะคะ ทั้งคู่ได้เลยดูเครื่องยนต์ ดูภายนอกดูภายในเช็คประวัติได้ทั้งหมดเลยฟรีดาวน์ได้ทั้งคู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะคะ กดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆเกรด A ที่สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันออกง่ายๆได้ทุกอาชีพทักได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ